ตอนนี้เราอยู่กันใน Naruto SUN Storm 4 นะครับ หลังจากที่เกมปล่อยออกมาได้ประมาณสักเกือบจะ1อาทิตย์แล้ว ผมก็ได้อ่านในบอร์ดของหลาย ๆ ที่นะครับ ทั้งไทยทั้งต่างประเทศนะครับว่า ให้คุยเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เผื่อว่าผมจะได้เป็นข้อมูล ผมพบว่าผู้เล่นส่วนใหญ่ไม่เข้าใจความแตกต่างระหว่างภาคนี้ กับภาคที่ผ่านมาก็คือภาค 3 หรือว่า Revolution นะครับทั้ง 2 อัน ว่าวิธีการเล่นมันต่างกันตรงไหนมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะครับอ่ะมาดูกันแล้วกัน เพราะจริงๆแล้วมันเปลี่ยนเยอะมาก แต่ว่าหลายคนอาจจะ ไม่รู้ข้อมูลตรงนี้ หรืออาจจะไม่ได้สนใจหรืออาจจะไม่ได้สังเกต อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน ในภาคนี้ครับ นอกจากว่าจะมีการสามารถสลับตัวเล่นในทีมได้แล้ว ซึ่งผมชอบมากๆ มัน work มากนะครับ แล้วก็ยังมีการเปลี่ยนระบบที่ต่างจากภาค Revolution อย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือ ถ้าหากว่าใครที่ได้เล่นในภาค Revolution จะรู้ว่ามันสามารถเลือก type ของทีมได้นะครับ ว่าอยากจะเป็น Ultimate Jutsu จะเป็น Awakening หรือว่าจะเป็น Drive Type นะครับ ในภาคนี้จะไม่มีแล้ว แต่ว่าตัวละครแต่ละตัวจะมีลักษณะเฉพาะของมันนะว่ามันจะสามารถทำอะไรได้ เมื่อมันเป็นผู้ช่วยไม่ใช่ตัวหลักนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าที่ไอคอนนะครับ ที่ผมขยับอยู่นี้เนี่ย ที่มุมซ้ายบนของไอคอน จะมีเครื่องหมายเล็กๆนะครับ อันนั้นแหละคือสิ่งที่บอกว่ามันสามารถทำอะไรได้นะครับ หรือว่าถ้าใครเห็นไม่ชัดสามารถมาอ่านอยู่ข้างบนชื่อของตัวละครได้ อย่างของนารูโตะก็จะเป็น Strike Back นะครับ ของซากุระก็จะเป็น Charge Assist นะครับ อย่างของ ไกนะครับ ก็จะเป็น Dash Cut นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าสามารถมีอะไรบ้าง อันแรกเลย Strike Back นะครับ ถ้าเกิดว่า ในภาคนี้เนี่ยมันจะมีข้อบังคับนิดนึงก็คือ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า Storm Gauge อยู่นะครับ Storm Gauge นี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็ต่อเมื่อเราโจมตีศัตรู โดนนะครับศัตรูโจมตีโดนเรานะครับ เราใช้ skill ออกไปโดนหรือไม่โดนก็ได้นะครับ เราใช้ support ออกมาใช้ skill ช่วย เราสลับตัวเป็น support อะไรพวกเนี้ย พวก Storm Gauge จะเพิ่มขึ้นมาทีละหน่อยนะครับ ซึ่งพอมันเกินครึ่งหลอดเมื่อไหร่ ความสามารถ support พวกนี้จะสามารถใช้ได้ในลักษณะของ passive นะครับ ก็คือ ไม่ต้องสั่งมัน มันจะใช้เองนะครับ ในลักษณะของ Strike Back นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่ามี Storm Gauge เกินครึ่งหลอดเมื่อไหร่ แล้วเรามีนารูโตะเป็นไม่ใช่ว่ามีนารูโตะ ถ้าเรามีตัวละครที่เป็น Strike Back เป็นผู้ช่วยอยู่เนี่ยตอนนั้นก็คือไม่ใช่ตัวหลักที่เราบังคับอยู่นะ แล้วเราเตะศัตรูกระเด็นไป แล้วศัตรูไม่ได้ชนขอบของสนามนะครับ พวก Strike Back เนี่ยจะเตะศัตรูกลับมาทำให้เราสามารถต่อ combo ได้ ต่อมาCharge Assist นะครับ ก็ตามชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามี Storm Gauge เกินครึ่งนะครับ แล้วเรามีตัวละครที่เป็น Charge Assist เป็นผู้ช่วยอยู่ แล้วเรากดชาร์จจักระนะครับ ตัวละครพวกนี้เนี่ยจะออกมาช่วยเราชาร์จทำให้เราชาร์จได้เร็วขึ้นนั่นเอง ต่อมา Cover Fire นะครับ เป็น skill ที่ผมคิดว่าไม่ work ที่สุดแล้วในทั้งหมดนี้นะครับ Cover Fire คือการที่เรามีStorm Gauge เกินครึ่งนะครับ แล้วเรา กดสามเหลี่ยมหนึ่งทีแล้วปาดาวกระจายนะครับ มันก็จะเป็นดาวกระจายจักระใช่ไหมเจ้าพวกนี้เนี่ยที่เป็นผู้ช่วยเนี่ยจะออกมาช่วยปาหนึ่งครั้งนะครับ มันสามารถใช้ได้เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าผมคิดว่า ผมไม่ค่อยมีโอกาสได้ใช้นะครับ แต่ไม่มีปัญหานะ ถ้าจะเอาไว้ในทีม เพราะว่าเราสามารถใช้มันเป็นตัวหลักได้นะครับ ต่อมา อย่างคาคาชิเนี่ยจะมีCharge Guard นะครับ Charge Guard คือการที่เรามี Storm Gauge เกินครึ่งหลอดนะครับ แล้วเรากดชาร์จ เจ้าตัวละครพวกนี้เนี่ยจะออกมาบังให้เรานะครับ ทางด้านหน้า เวลาที่ศัตรูปาดาวกระจายมาโจมตีเข้ามาก็จะชนกับตัวละครพวกนี้ก่อนนั่นเอง ต่อมา Dash Cut นะครับ Dash Cut ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีStorm Gauge เกินครึ่งนะครับ แล้วศัตรู กดDash Attack นะครับ ก็คือพุ่งเข้ามาหาเราเนี่ย เจ้าตัวละครพวกนี้เนี่ยจะออกมากันให้นะครับทำให้ตัวพวกนั้นเสียจังหวะ แล้วเราก็สามารถโจมตีสวนกลับไปได้ อันนี้ Secret Technique นะครับ ก็คือตัวละครที่คอยช่วยเหลือเราเวลาที่เราโดน ถ้า steel ไม่ใช่ steel <laughs> ถ้า skill ultimate นะครับโจมตีนะครับ ก็จะออกมาบังให้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราโดน เตะออกนอกสนามนะครับ ในด่านที่สามารถออกนอกสนามแล้วเสียเลือดได้นะ ตัวละครพวกนี้จะโยนเรากลับมานะครับ แต่ก็เงื่อนไขเดียวกันครับ ก็คือต้องมี Storm Gauge เกินครึ่งนะ น่าจะสุดท้ายแล้วมั้ง ถ้าผมไม่ได้พลาดอันไหนไปนะ ก็คือ Break Guard นะครับ สำหรับ Break Guard ครับ ก็คือในเกมภาคนี้เนี่ยเหมือนภาคของ Revolution ก็คือการจะใช้ skill guard break นะครับ จะต้องกด item ที่อยู่ข้างบนนะครับ เป็นการพุ่งเข้าใส่ศัตรู ศัตรูไม่สามารถกันได้นะครับ หลังจากที่เราโดนนะ แล้วเรามี Storm Gauge อยู่เกินครึ่งนะครับ พอเราติด stun ตรงนั้นปุ๊บ ตัวละครพวกนี้เนี่ยจะมาบังให้ข้างหน้าเราทำให้ศัตรูโจมตีผิดจังหวะครับ ก็คือโจมตีได้ช้าลงนั่นแหละ กว่าจะโดนตัวเรานะ โอเค น่าจะหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้ครับสิ่งที่เพิ่มเข้ามาครับก็คือ การโจมตีแบบธาตุนะครับ อย่างที่เรารู้กันว่าในเรื่องของนารูโตะเนี่ยมีการโจมตีเป็นธาตุนะครับ ก็คือธาตุลมธาตุไฟธาตุดินธาตุน้ำสายฟ้าอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งมันมีผลของมันด้วยนะปัจจุบันในตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นี้นะครับ มีแค่3ธาตุเท่านั้นที่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ แบบแรกเลยก็คือธาตุไฟนะครับธาตุไฟเนี่ยเวลาที่ศัตรูโดนเข้าไปเฉพาะไฟธรรมดานะ ศัตรูจะไฟไหม้ที่ตัวนะครับ แล้วเลือดจะลดลงเรื่อยๆ วิธีการแก้ก็คือต้องล้มในน้ำไม่ใช่ไปยืนในน้ำนะต้องล้มเลยนะครับในน้ำ หรือว่าเปลี่ยนตัวละครออกมา เลือดก็จะไม่ลดต่อนะครับ ธาตุที่2คือธาตุสายฟ้าครับ ธาตุสายฟ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าโจมตีปกติก็ไม่มีอะไรครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ skill ในน้ำนะครับ เราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยมีสายฟ้าขึ้นรอบตัว ซึ่งทำ damage กับศัตรูที่อยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ ก่อนที่จะโจมตีออกไป แค่นั้นเองครับ ต่างแค่นั้น แต่ว่า damage จะเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้เพิ่มเติมอะไรสำหรับ ถ้าเกิดว่าศัตรูโดน damage ของ skill แล้วนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากตอนอยู่บนบกเท่าไหร่หรอก ต่อมาครับสุดท้ายก็คือการโจมตีธาตุน้ำครับ ตอนอยู่บนพื้นดินก็โจมตีธรรมดาครับ ตอนอยู่ในน้ำก็ดูธรรมดา แต่ว่าจะโจมตีแรงขึ้นเท่านั้นเอง นอกจากนี้ครับในภาคนี้เนี่ยจะมีเรื่องของการทำเขาเรียกอะไรอะ Armor Break นะครับ ถ้าเป็นใน Story Mode อาจจะมีในส่วนของ Weapon Break ด้วยก็คือทำลายอาวุธของศัตรูนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นการต่อสู้แบบ Free Battle หรือว่าการเล่นกับผู้เล่นอื่นเนี่ยไม่มี Weapon Break มีแต่Armor Break เท่านั้นนะครับ Armor Break มีผลยังไง หนึ่งเลยนะครับ ลักษณะภายนอกเปลี่ยนไปครับ บางตัวละครเสื้อผ้าอาจจะขาดนะครับ หรือว่าบางตัวละครอาจจะดูมอมแมมขึ้นนะครับ แต่ว่าการที่ Armor Break ไม่ได้เปลี่ยนเฉพาะลักษณะภายนอกเท่านั้นนะครับ ตัวละครไหนที่โดน Armor Break จะมีพลังป้องกันที่น้อยลงนะครับ แต่ว่ามีพลังโจมตีที่มากขึ้น อันนี้เป็นส่วนต่างของมันนะ ซึ่งถามว่าดีหรือแย่ยังไงก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่ว่าตัวละครที่จะโดน Armor Break ได้ก็ต้องโดนตีมาเยอะพอสมควรมันถึงจะแตกนะครับ ก็คงเหลือเลือดไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า ถ้าเล่นดีมันก็รอดได้นะครับ ต่อมาก็ในส่วนของ การเคาน์เตอร์นะครับ การเคาน์เตอร์มีลักษณะเปลี่ยนไปนะครับ เพราะว่า อย่างในภาค 3 ระบบเคาน์เตอร์ยังไม่มี ในภาค Revolution มีระบบเคาน์เตอร์ แต่ว่าเมื่อศัตรู โดนเคาน์เตอร์ศัตรูจะติด stun ถูกไหมทำให้เราสามารถต่อ combo ได้ประมาณ1 combo ครึ่งนะครับ ซึ่งยาวมากแล้วก็เป็นหนึ่งในระบบที่โดนตำหนิมากที่สุดจากผู้เล่นนะครับในภาคของ Revolution เพราะว่า มัน stun นานเกินไปแล้วก็ overpower เกินไป แต่ว่าพอมาถึงในภาคนี้เขาก็เลยแก้ใหม่นะครับ นั่นก็คือการทำให้ ระบบเคาน์เตอร์เนี่ยยังอยู่ แต่ว่าผลของมันเปลี่ยนไปครับ คือไม่ได้ stun แล้ว แต่ว่าเป็นการทำให้ศัตรูกระเด็นออกไปนะครับ ซึ่ง ช่วยชีวิตผมมาหลายครั้ง <laughs> นะครับในการเล่น นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถทำ combo คู่กับพวกของ Strike Back ได้ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าศัตรูโจมตีเข้ามาแล้วโดนเคาน์เตอร์ แล้วเราเนี่ย มี Storm Gauge เกินครึ่ง และมีตัวละครผู้ช่วยเป็น Strike Back นะครับพอศัตรูกระเด็นออกไป มันจะถูกเตะกลับมาให้เราสามารถทำ combo ได้นะครับ ซึ่ง work มากๆนะครับ ผมใช้บ่อยๆ ตอนที่ เล่นกับผู้เล่นหรือว่าเล่นกับ bot ก็ตาม นอกจากนี้ครับในเรื่องของการ cancel นะครับ ระหว่างที่เราโจมตีไปแล้วเราจะ cancel ใช่ไหมเปลี่ยนมาเป็นใช้ท่าอื่น หรือว่าใช้ไอเทม guard break เนี่ย จะไม่เหมือนกับภาคของ Revolution แล้วนะแต่ว่าจะกลับไปเหมือนกับของภาค 3 ที่เราจะต้องสไลด์ออกข้างก่อนถึงจะสามารถใช้ได้นะครับ นอกจากนี้ครับ ส่วนที่เหลือส่วนใหญ่แล้วเหมือนกัน ยกเว้นที่ว่าการโจมตีบนอากาศของทุกตัวละครเท่าที่ผมลองเล่นนะ จะไม่มีตัวไหนที่ตีแล้วกระเด็นแล้วนะครับ อย่างถ้าเป็นภาค Revolution เนี่ยฮินาตะโจมตีบนอากาศจะทำให้ศัตรูกระเด็นไป แล้วก็สามารถ strike back กลับมาได้ใช่ไหมแต่ว่าภาคนี้ทุกตัวละครจะโจมตีแล้วลงพื้นหมดนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ทำให้การเล่นแบบ strike back อาจจะยากขึ้นในบางตัว แต่ว่าก็สามารถทำให้เกมนี้สมดุลมากขึ้นได้ด้วยนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ น่าจะจบแค่นี้ถ้าผมไม่ตกหล่นอะไรไปเนาะ สุดท้ายก็ฝากสปอนเซอร์ด้วยนะสำหรับร้านเกม Steam Store นะครับอย่าลืมรับไปกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อะไรเพิ่มหรือว่าอยากเพิ่มเติมอะไรให้ผมรู้ก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งเอาไว้ได้เช่นกันเพื่อนๆที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมอ่านคอมเมนต์นะครับเผื่อว่าจะมีข้อมูลดีๆเนาะ แล้วก็ยังไงก็คอมเมนต์ทิ้งเอาไว้นะครับผมกลับมาแน่นอนแล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ